ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับช่อง NW Real Estate 78 นะครับ มาถ่ายทำบรรยากาศนะครับ ภายในสำนักงานที่ดินนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สาขาโนนไทยนะครับ มาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับทาง NW Real Estate 78 นะครับ มีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้านะครับ ทั้งลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ 1 แปลงนะครับ ที่ดิน 13 ไร่ 23 ตารางวานะครับตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่ ให้ NW Real Estate 78 แล้วก็คุณแหม่มนะครับ ดูแลตั้งแต่การซื้อขายนะครับ จนถึงวันโอนวันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสที่ 27 นะครับ เมษายนนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ NW Real Estate 78 นะครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับ ที่ได้รับ ที่ดินนะครับ ราคาถูกนะครับทำเลดีนะครับ 13 ไร่ 23 ตารางวานะครับตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้คุณแหม่มนะครับก็กำลัง พูดคุยกับลูกค้านะครับ ทั้งลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายอยู่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงเวลานะครับบ่าย 2นะครับ 15 นาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับตอนนี้ก็กำลังรอทางเจ้าหน้าที่นะครับในการเรียกนะครับทำการเซ็นเอกสารในการโอนในครั้งนี้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากดูคลิปนะครับก็ไปกดลิงก์ดูที่ ช่อง YouTube NW Real Estate 78 ได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ทำเลดีมากๆนะครับ ผมเป็นที่นานะครับผสมที่ไร่นะครับ ราคาถูกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการที่ดินประมาณนี้นะครับ ราคาประมาณนี้แล้วก็ราคาถูก ก็ โทรมานะครับ สอบถามเราได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ ID ของเราได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ ทางคุณแหม่มนะครับ ยินดีนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ ของแปลงที่ดินแปลงต่างๆ โดยครบถ้วนเลยนะครับผม สำหรับตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็อากาศร้อนนิดนึงนะครับ แต่วันนี้นะครับมีฝนนะครับ มีฝนก็ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำลดอุณหภูมิร้อนอยู่สักนิดนึงนะครับ ก็ เหมาะก็ ตอนนี้ก็เรียกว่าปลายฝนต้น ปลายร้อนต้นฝนได้ไหมครับ <laughs> น่าจะได้นะครับปลายร้อนต้นฝน ก็ เกือบถึงฤดูเก็บเกี่ยว เกือบถึงฤดูทำนานะครับ กันแล้วนะครับ ก็น้ำ ขอให้น้ำบริบูรณ์นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับคนโนนไทยนะครับผม วันนี้นะครับทาง NW Real Estate 78 นะครับและคุณแหม่มนะครับก็มีโอกาสนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับภายในสำนักงานที่ดินนะครับ ของตัวอำเภอโนนไทยนะครับสาขาโนนไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับ ก็เป็นที่ดินนะครับ13 ไร่ 23 ตารางวานะครับอยู่ตรง ตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ในแปลงที่ใกล้เคียงกับที่ดิน 17 ไร่ที่เราโอนก่อนหน้านี้นะครับแปลงดินเค็มนะครับ ก็แปลงนี้เป็นแปลงที่2นะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับก็ ขอบพระคุณลูกค้านะครับทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่ให้เราดูแลนะครับตั้งแต่ การซื้อขายแล้วก็การโอนนะครับผมหากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการนะครับที่ดินแปลงถูกๆนะครับในจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอำเภอต่างๆของนครราชสีมานะครับก็โทรมาสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับหรือติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะครับที่ช่องทาง Facebook Fanpage นะครับที่ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ ทางเพจ Facebook ของเรานะครับเราจะรวบรวมที่ดินที่เราขายไว้นะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้ง รูปภาพ ข้อมูลที่ดินพิกัดที่ดินนะครับลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับแล้วก็ เลือก ซื้อเลือกหาที่ดินอสังหาของเรานะครับในจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับไม่มีเพียงแค่จังหวัดนครราชสีมานะครับในจังหวัดใกล้เคียงเราก็มีนะครับเรารวบรวมไว้ให้ทางลูกค้าแล้วครับที่ดินมีโฉนดทุกแปลงนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับราคาย่อมเยานะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ ลองแอดไลน์นะครับ โทรสอบถามเรามาได้นะครับหรือ ไปเลือกดูที่เพจ Facebook ของเราก่อนนะครับแล้วก็สนใจแปลงไหนก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับช่องทางนี้นะครับช่องทาง YouTube นะครับ NW Real Estate 78 เราจะรวบรวมนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับตั้งแต่การเดินทางจากถนนสำคัญสำคัญนะครับในตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับจนถึงแปลงที่ดินนะครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเสมือนว่าเดินทางมาดูแปลงที่ดินแปลงนั้นๆด้วยตัวลูกค้าเองนะครับเราจะถ่ายทำตั้งแต่การเดินทางครับจนถึงแปลงที่ดินนะครับบางแปลงที่เราสามารถตะลุยเข้าไปได้นะครับเราก็จะบุกลุยเข้าไปเสมือนว่าลูกค้านะครับได้ดูครบถ้วนนะครับ ตามเวลาจริงๆนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้คือหน้าสำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ก็อากาศครึ้มเลยนะครับผม มีฝนปล่อยๆเล็กๆนะครับทำให้เย็นชุ่มฉ่ำลงนิดนึงนะครับผม ก็ เดินทางระมัดระวังนะครับช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะครับถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาก็ มา ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมสำหรับ NW Real Estate นะครับเพิ่งขึ้นมาจากกรุงเทพนะครับเมื่อวานนะครับเนื่องจากมีภารกิจที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ลูกค้านัดดูที่ดินแล้วก็ นัดโอนเลยนะครับวันนี้นะครับก็ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับที่ให้เราดูแลเลยนะครับก็ไปดูที่ดินช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนัดโอนเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มีผู้คนมาครับมาทำธุรกรรมกันเยอะพอสมควรนะครับมีคนมากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นนะครับเหมือนเดิมนะครับที่สาขาโนนไทยนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่เราขายนะครับก็เนื้อที่นะครับ13 ไร่นะครับ23 ตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็เป็นทำเลที่ดีนะครับ สามารถทำพืชไร่ได้นะครับเป็นที่ไร่บวกที่นานะครับดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับแปลงที่ดินแปลงข้างเคียงครับ ดินเค็มเราขายไปแล้วนะครับหากท่านใดสนใจนะครับที่ดินนะครับในทำเลแบบนี้นะครับเรายังมีให้เลือกนะครับในเพจของเรานะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถไปเลือกชมได้นะครับ ที่เพจFacebook นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับเรามีช่อง ทางเสริมด้วยนะครับเป็นช่องทาง TikTok นะครับที่ SNW Real Estate 78 นะครับฝากลูกค้ากดไลค์ครับกด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่องทาง TikTok นะครับผมในของส่วน Instagram นะครับที่ NW_realestate78 นะครับลูกค้าก็สามารถเข้าไปติดตามInstagram เราได้นะครับผม ก็รวบรวมเรื่องที่ดินนะครับต่างๆนะครับ ใบมากมายนะครับสำหรับช่องทางนี้นะครับเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ที่ NW Real Estate 78 นะครับช่องทางนี้ก็จะรวบรวมนะครับการถ่ายทำคลิปวิดีโอจากแปลงที่ดินนะครับต่างๆที่เรามีนะครับแปลงไหนที่เรายังไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับเราก็จะเร่งไปถ่ายทำให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ได้รับข่าวสารข้อมูลนะครับที่ดินนะครับณ ณช่วงเวลาจริงๆครับเมื่อเราไปเนี่ยเราจะไลฟ์สดให้ลูกค้าดู เป็นเบื้องต้นก่อนแล้วก็เราจะตัดต่อคลิปนะครับตามหลังเพื่อให้ รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับคลิปอาจจะยาวไปสักนิดนึงครับแต่เพื่อลูกค้านะครับจะดูที่ดินได้โดยละเอียดนะครับเราก็เต็มใจนำเสนอนะครับคลิปวิดีโอต่างๆนะครับลูกค้าสามารถเลือกดูได้นะครับหากสนใจแปลงไหนก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ ID นะครับ เบอร์ 0638412188 ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับสาขาโนนไทยนะครับตอนนี้ก็ คน มาทำธุรกรรมกันมากมายนะครับช่วงนี้ก็ด้านนอกนะครับด้านนอกก็อากาศมืดครึ้มแล้วนะครับฝนจะตกแล้ว นะครับวันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไม่มี แดดเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับไม่มีแดดเลย ก็มีฝนพรำๆแล้วนะครับมีลมด้วยนะครับก็เย็นฉ่ำนะครับแต่ไม่อยากให้มีพายุนะครับเนื่องจากว่าถ้ามีพายุลมแรงนะครับก็จะเป็นอันตรายต่อ ผู้คน <laughs> อยากให้มีแค่ฝนนะครับเย็นฉ่ำๆนะครับผม ตอนนี้คุณแหม่มก็กำลัง พูดคุยกับลูกค้าอยู่นะครับหากว่าช่วงนี้นะครับไม่ได้ตอบแชทหรือว่าส่งข้อมูลให้ลูกค้าต้องขออภัยนะครับวันนี้คุณแหม่มนะครับติดภารกิจในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับที่ดิน 13 ไร่ 23 ตารางวาตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับสัญญาว่าถ้าเสร็จภารกิจแล้วจะไปตอบคลิปนะครับอย่าโดยเร่งด่วนที่สุดนะครับผม ลูกค้าท่านใดต้องการที่ดินก็แอดไลน์ ID มาพูดกันได้นะครับที่ LINE ID 0638412188 นะครับหรือว่าโทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมาถึงณช่วงเวลานี้นะครับทางผมและคุณแหม่มนะครับและช่อง NW Real Estate 78 นะครับ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยครับที่สนับสนุนช่องเราตลอดเรื่อยมานะครับทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคอมเมนต์นะครับมีค่าสำหรับเรานะครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมมาฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าพอ